สวัสดีครับลูกค้า วันนี้นะครับมาส่งรถมอเตอร์ไซค์สามล้อแชมป์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับเสื้อสูบมีเนียม ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับมี oil น้ำมันเครื่องนะครับขับไกลได้ดีนะครับรุ่นนี้ เป็น พัฒนามาล่าสุดนะครับ ขับขี่ง่ายนะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ผู้หญิงนะครับเกียร์มือนะครับสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ วันนี้มาส่งที่อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดราชบุรีนะครับที่อุดหนุนกันในวันนี้นะครับ ก็มีบริการทั้งสดและผ่อนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
เราสามารถถอยหลังได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับกด
เราก็เดินหน้าอันนี้ใช่ไหมคะคือถอยหลัง
ใช่ กดลงจะเป็นถอยหลัง
อ๋อโอเค อ่ะแล้วเราจะดูอ๋อเกียร์ก็คือดูตรงนี้
ใช่
ว่ามีเกียร์เกียร์อะไรบ้าง มีสี่แล้วถ้าเดินหน้าไปทีคือว่างไหมคะ
จะเดินหน้าไม่จะไม่เป็นว่างครับลูกค้าต้องกดถอยหลังกลับครับจะเป็นสามสองหนึ่งใช่
ถอยหลังกลับอย่างเดียวเลยเหรอคะ อ๋อเป็นสามเป็นสี่อย่างนี้เลย อ่าโอเคเข้าใจแล้ว อ๋ออันนี้ไม่ไม่ไม่มีว่าง ไม่มีว่างเหรอพี่เกียร์
เกียร์เป็นสี่สามสองหนึ่งว่างครับ
สามสองว่าง
อ่า
ไม่เข้าใจ
จากเกียร์
เหรอเท่าไหร่อ่ะ หกหมื่น หกหมื่นเองเหรอ
หกหมื่นสี่พันแปดร้อยครับลูกค้ารุ่นนี้
เออดีกว่ารถเครื่องใช้งานได้เยอะดี รถเครื่องก็ราคานี้แหละ ยี่ห้อแชมป์เหรอ
ครับแชมป์ครับ
มันต้องจดทะเบียนไหมเนี่ยเสียภาษีไหม
อ๋อครับตัวนี้มีพรบครับ
ย้ำได้ด้วยใช่ไหม
ผ่านโค้งนู้นดีกว่าโค้งหน้าดีกว่า